ผมไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าทำไมหลายๆคนถึงชอบเล่น map รถบ้านเรา นะครับผมเฮ้ยโอ้แต่เดี๋ยวนะ อันนี้คือผมคิดไปเองหรือเปล่าว่า ท้องฟ้ามันเปลี่ยนไป เฮ้ยผมถามจริง อย่าบอกนะว่า map รถบ้านเรามีการอัปเดตใหม่ซึ่งก่อนเข้าเกมมาผมไม่ได้อ่านข้อมูลของ เกมว่ามีอะไรอัปเดตใหม่คือเข้าเกมมาผมก็เห็นเป็นท้องฟ้ารู้สึกว่ามันแปลกตาผมมากเว้ยคือเท่าที่ผมเคยเข้ามาเล่นเนี่ยท้องฟ้ามันจะไม่มีก้อนเมฆแบบนี้ มันจะเป็นสีฟ้าๆเลยมันจะไม่เข้มแบบนี้มีรถตู้คันใหม่เข้ามาเว้ย ผมถามจริงคันนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับในเกมนี้ผมเล่น map รถบ้านเรามาไม่รู้กี่คลิปกี่คลิปแล้วนี่คือการอัปเดตในรอบสิบปีของ map รถบ้านเรามันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองคุณดูเชื่อ ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อครับผมไม่เชื่อ คือเกมอัปเดตใหม่ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตใหม่จริงหรือเปล่านะแต่เราเรามาดูดีกว่าว่ารถเนี่ยมีคันไหนที่มาใหม่นี่ครับมีสองคันผมไม่คิดว่ารถบ้านเราจะมีการอัปเดตใหม่จริงๆนะเนี่ยขอเลื่อนดูมอไซค์ก่อนละกันมอไซค์ไม่มีครับ รถบ้านเราจะเน้นไปที่รถสี่ล้อซะมากกว่าเดี๋ยวเรามารีวิวดีกว่าเออรีวิวแบบว่าบ้านๆเลย เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปทำดีนะเปิดประตูได้นี่ครับเฮ้ย เปิดประตูได้แบบอือหือถือว่า map ดี map ไหนเปิดประตูได้ถือว่าเป็น map ดีนี่สามารถเปิดได้สองฝั่งโอ้ยโคตรหล่อโคตรหล่อโคตรหล่อโคตรเท่เลยแต่ท้องฟ้าอัปเดตใหม่นี่คือก็สวยดีแต่เมฆมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับต้องไปใส่เป็นเมฆ แปด เค นะผมว่าเดี๋ยวเราลองไปขับดูหน่อยสิเอ้ยสามารถเปิดท้ายได้ไหมน่าจะเปิดได้ เฮ้ย ถามจริง ส่องไฟส่องไฟรีวิว อ่าและนี่ก็คือการรีวิวรถกระบะเออรถกระบะบ้าอะไรอะรถตู้ นี่ครับรถตู้เป็นรถตู้ธรรมดานะครับรถตู้วิ่ง ต่างจังหวัดวิ่งปริมณฑลอะไรแบบนี้ นะครับผมไม่ใช่รถตู้ วี ไอ พี นะข้างในแบบเดิมๆหมดเลย อันนี้เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆ ปิดปิดปิดไว้ปิดไว้อ่ะปิดไม่ได้ต้องซูมออกก่อน เดี๋ยวเราต้องไปฟังเสียงสักหน่อยเอาโอเค ตกใจนึกว่าปิดไม่ได้โอเค ปิดประตูไว้ และอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่เข้าใจจริงๆทำไมคนขยันเล่นแมป รถบ้านเราบ่อยจังเป็นเพราะว่าบรรยากาศดีใช่ไหมคิดเหมือนผมไหมที่ผมเข้ามาเล่นแบบนี้ก็เพราะว่าบรรยากาศมันดีเฮ้ยเดี๋ยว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 คือขึ้นรถปุ๊บเนี่ยมันมีปุ่มสตาร์ทด้วยเฮ้ย ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะเนี่ยลองสตาร์ทดู โอ้ไม่ได้ยินเสียงรถตัวเองเลยเวนเอ้ย อันนี้คือสตาร์ทยัง ยังไม่ได้สตาร์ทนี่หว่า อุ้ยเสียงสตาร์ทผมนึกว่ากระบะซิ่งทรงเอควันดำครับ <laughs> <laughs> โอ้ โอเคเดี๋ยวมาลองดูสิ โอ้ my god โอ้ยเสียงลั่นใช้ได้เลยนะเนี่ย รถตู้รถตู้มันเสียงแบบนี้เหรอผมถามจริง โอ้ย อุ้ยแต่ช่วงล่างถือว่าทำดีแต่มันดูหนักๆไงไม่รู้ มันดูเหมือนรถจริงครับมันจะดูหนักๆอืม ถือว่าทำดีนะเนี่ย ผมใส่เป็นเกียร์ออโต้ดีกว่าขี้เกียจใส่เกียร์เอง โอ้ยรถตู้คันใหม่ใน map รถบ้านเราว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ map มีการต่อเติมเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าเราขับมาดูสักหน่อยหนึ่งอุ้ย ตรงนี้ไม่มีป้ายแล้วครับ ตรงนี้ไม่มีป้ายแล้วครับแสดงว่าเขาน่าจะกำลังทำอยู่นะผมคิดว่า เนี่ยผมว่าเขาน่าจะต่อเติมส่วนนี้อาจจะเป็นไปได้ครับผมก็ต้องรอลุ้นไปพร้อมๆกันว่า map รถบ้านเราเนี่ยที่เราเล่นบ่อยที่สุดเนี่ย เขาจะต่อเติม map เพิ่มเติมหรือเปล่าอ่ะโอเคเดี๋ยวขับเข้าไปในฟาร์มตรงนี้สักหน่อยนึง ไปดูว่าใครเขาทำอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย โอเคโอ้ยมีคนมารีวิวรถตู้ว่ะทุกคนอ่ะดับรถไปด้วยครับเพราะว่ามันมีปุ่มสตาร์ทให้เราก็ต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์นิดนึงคนนี้เขากำลังมารีวิวรถตู้นะครับที่ทุ่งนา แต่ทำไมบรรยากาศตรงนี้มันดูสว่างสว่างแปลกๆวะหรือว่าผมคิดไปเอง อ๋ออาจจะเป็นเพราะไฟรถคนคนคนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลองเอา รถตู้ไปซิ่งสักหน่อยดีกว่าโอเคถอย อืม ฟิสิกส์รถมีความสมจริงอยู่เพราะว่ามันดูหน่วงๆไงไม่รู้ มันดูหน่วงๆครับ อ่าอาจจะเป็นเพราะว่ารถมันคันใหญ่นะฟิสิกส์มันสมจริง ทำไมรู้สึกว่า map โหลดไม่ทันแฮะ โอ้ความเร็วครับที่เท่าไหร่ครับร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบมีสองร้อยครับคันนี้คิดว่านะ อาจจะวิ่งได้สองร้อยชิวๆ แต่ผมแปลกใจกับเสียงรถตู้มากเลย รถตู้บ้าอะไรวะเสียงเหมือนรถกระบะซิ่งเลยนะครับหลบแบบดิจิตอลอุ๊ยถ้าผมไม่หลบมีถ้าผมไม่หลบมีชนนะเมื่อกี้เพราะว่ามันมันมันสะกิดนิดนึงมันเหมือนมันจะชนกันได้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขับไปดูฝั่งนู้นหน่อยทำไมรู้สึกว่ามันแปลกๆว่าฝั่งนู้น หรือว่าภาพมันบั๊กวะอ๋อภาพมันบั๊กปะโถเอ้ย เอาจริงๆตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยขับมาฝั่งนี้เลยด้วยซ้ำแบบรถบ้านเราเป็นไปได้ยังไงผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ไอ้บ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้า คือเป็นแนวนี้ เฮ้ยมันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะผมร้องเพลงแบบเนี้ย ผมกลัวว่ามันจะติดลิขสิทธิ์วะเดี๋ยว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 แล้วใครเอามอไซค์ทรงเชงไปแช่น้ำไปแบบนั้น <laughs> คือแบบต้องว่างขนาดไหนวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูรถตู้อีกคันหนึ่งดีกว่าเพราะว่ามันมีสองคันใช่ไหม เออนี่คันนี้จะเป็นคันที่แต่งนะอู้ อุ้ยเดี๋ยวนะทำไมล้อมันเปลี่ยนสีน่าจะเปิดประตูได้เหมือนกันหมดเลยนะครับอีกคันหนึ่งคิดว่านี่ไงเปิดปั๊บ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 นี่เหมือนกันหมดเลย นี่เปิดท้ายโอ้ โอ้แต่คันนี้รู้สึกว่าจะเตี้ยกว่าคันนี้ใส่สเกิร์ตมาหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คันที่แล้วใส่สเกิร์ตไหม คันนี้ไม่ได้ใส่ bumper นะครับไม่ได้ใส่สเกิร์ตข้างไม่ได้ใส่ bumper ไม่ได้ใส่อะไรเลยไม่ได้ใส่แม้กระทั่งล้อแต่งก็ไม่ได้ใส่ แต่คันนี้ จัดหนักจัดเต็มนี่เป็นรถตู้ข้างในนี่อู้ ข้างในเหมือนจะไม่มีเบาะนะอุ๊ยมันมืดเกินเราต้องเปิดไฟ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ยแล้วผมเข้ามานั่งอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วผมนั่งอะไรอยู่ อุ้ยนั่งเบาะเบาะล่องหน อาจจะเป็นรถตู้ของโดเรมอนก็เป็นได้ ไปกันใหญ่ละไปกันใหญ่เลอะเทอะชิบหายเลยรถตู้โดเรมอนละล่าสุด นี่เปิดท้าย ว้าว อุ้ยมันดูโล่งๆเนาะ ถ้าเอาไปแต่งใส่เครื่องเสียงเนี่ยผมว่าน่าจะแบบเหมือนอ่าเครื่องขยายเสียงเคลื่อนที่ได้อะไรแบบเนี้ยอุ้ยบรรยากาศก็ดีรถก็สวย ไปไปไปเดี๋ยวเราปิดท้ายปิดประตูดีกว่าเพราะว่าเราเราจะเอาไป test หน่อย ผมคิดว่าเสียงอะไรก็น่าจะเหมือนเหมือนกันหมด ขอปิดประตูก่อนอ่ะปิดให้เรียบร้อยทำการขึ้นรถโอ้โห พอมันเป็นแบบทรงแต่งทรงโหลดเตี้ยแบบนี้แล้วมัน อื้อหือเข้ากับเสียงนี้มากเลย รอบเดินเบาเวิร์บเพาะๆครับไปอุ้ย torque torque มาเร็วจัดเลย อันนี้ผมไม่ได้คิดไปเองชัวร์ แต่พอเหยียบปุ๊บเหยียบปุ๊บเนี่ยคือ torque มันมาเร็วมาก เข้าโค้งเป็นไง อุ้ย พอมันโหลดเตี้ยแล้วช่วงล่างมันจะเข้าโค้งดี สับสี่ไป อุ้ย แป๊บเดียวขึ้นไปสองร้อยอ่ะ ดูดิ ตรงนี้ต้องใช้กำแพงในการเบรกนิดนึงครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้สักหน่อยเขาทำอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย เออวัยรุ่นเขาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเอารถสไลด์มาสไลด์เล่นนะ <laughs> โอ้โอ้เดี๋ยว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 แล้วใครขับอยู่บนรถอ่ะ อ้าว คือคนที่เขาขับอ่ะเขายืนอยู่กลางถนนเว้ยแอดมินชัวร์เลย โอ้เขากระโดดด้วยโอ้ ผมต้องหลบหลีกนะครับเข้ารถมาขวางทางไว้แบบนี้อู้ผมแค่มารีวิวรถตู้เฉยๆครับอู้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองวิ่งทางนี้ดูสักหน่อยนึง มันได้บรรยากาศมันได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันคืออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเดินไปดูตรงนี้หน่อยว่าตรงนี้มันคืออะไรขาวๆขาวๆตรงนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่มันเหมือนแบบเหมือนเป็นที่จอดรถหรือเป็นที่สปอร์ตอ่ะทำไมผมลงน้ำแล้วมันขึ้น exit อะไร เดี๋ยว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 ทำไมมันขึ้นเนี่ย exit อะไรเนี่ยผมโดดลงน้ำเฉยๆนะเนี่ยดู แคมเมล่าหนึ่งมันคือรถเหรอผมว่ามันคือสถานที่ตรงนี้มันแปลกๆอ๋อ เขาเอาไว้ให้ถ่ายรูปตรงเนี้ยเขาเอาไว้ให้จอดถ่ายรูปไหนดูซิว่า ถ้าถ่ายรูปแล้วจะออกมาสวยไหม มันมีแคมเมล่าให้เลย นี่เขาบอกว่าต้องจอดในช่องสีขาวตรงนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยขอดับรถไว้ก่อน โอเค กดแคมเมล่าหนึ่งอ๋อนี่ มันจะเป็นมุมให้เลยแคมเมล่าสอง แคมเมล่าสามอุ้ยอันนี้หล่อมุมนี้หล่อมุมนี้เท่ ที่จะจัดเลยประมาณนี้เอาจริงถ่ายเองได้เราถ่ายเองได้ไปเดี๋ยวเราลองเอารถตู้ไปแว้นตรงนี้สักหน่อยนึงนี่ที่ที่ผมจะพาทุกคนเอาไปแว้นก็คือ ตรงนี้เลยโอ้ โอ้ยตรงนี้ทำดีทำดี ทำดีครับ ดีมากเลยตรงนี้บรรยากาศมันดีว่ะเฮ้ย จอดนั่งกินข้าวนะแดดก็ไม่มีโอ้ตรงนี้ทางมัน slope นิดนึง ไม่ได้มีอะไรละ ขับผ่านทุ่งนา โดดขึ้นแบบนี้โอ้โหไม่คิดว่าจะโดดขึ้นได้โดดขึ้นได้เฉย โอ้ my god เฮ้ยผมถือไม้ ผมถือไม้ได้ แล้วเขาให้ผมถือไปทำอะไร เอามาต่อสะพานเหรอ อันนี้คือวางอันนี้คือหยิบ ไม้ครับไม้ มีใครอยากได้ไม้ไหมครับ คือผมจะต้องเอาไม้ไปทำอะไร เฮ้ยหรือว่าเราสามารถขนไม้ได้วะ มันมีอีกไหมมีอีกไหมลองวางไว้แล้วก็ไปดูในน้ำสิ อ๋อไม่มีแล้วเฮ้ยอีกท่อนหนึ่งอยู่นี่อีกท่อนหนึ่งอยู่นี่ เฮ้ย หยิบมาหยิบมา เฮ้ยมันมีคนมันมันมีคนไปหยิบไม้ผมไป ใครวะเนี่ย เขาจะเอาไปขึ้นรถครับอุ้ย แล้วเขาวางบนรถได้จริง ผมเดินเข้าตรงนี้ได้หรือเปล่าวะ เฮ้ยเดินทะลุได้เลย <laughs> แล้วเราจะมายืนถือไม้ทำไมสองคนเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย